สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ Seneca Polytechnic ค่ะ เราจะพาไปพบอาจารย์สองท่านค่ะ ตามมาดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์สองท่านคือใคร แล้วเขามาทำอะไรที่ Seneca Polytechnic ค่ะ ไปกันค่ะ
ก็สวัสดีครับผมดรตุลย์ ไตรยสันนะครับจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับบางมด
อาจารย์ Kittipong Warasup ก็สอนด้านคอมพิวเตอร์นะครับผม
ทางเซเนกากับทางมจธเนี่ยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยก็คือเราเซ็น เอ็ม โอ ยู เรื่องความร่วมมือกันนะครับในระดับมหาวิทยาลัยทางมหาวิทยาลัยก็เลยส่งผมมาเพราะว่าต้องการสร้างความเชี่ยวชาญทางด้าน Cyber Security นะครับมาดูงานในเรื่องของการระบบการจัดการหลักสูตรของที่นี่ว่า เขาบริหารหลักสูตรยังไงถึงสามารถมีหลักสูตรได้เป็นพันหลักสูตรเลยให้เลือกนะครับ ก็เป็นความท้าทายในเชิง การศึกษาครับ ต้องเรียกว่าการมาครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างได้กำไรชีวิตมากเพราะว่า เซเนกาให้เราสองบทบาทเลยก็คือบทบาทนักเรียนกับบทบาทอาจารย์นะครับก็คือเรารู้ทั้งฝั่งอาจารย์แล้วก็รู้ทั้งฝั่งเป็นนักเรียนด้วยนะครับ โหได้เยอะเลยครับก็ อันนึงก็คือ connection ครับเพราะว่า professor ที่เซเนกาส่วนใหญ่ก็จะมี connection กับภาคอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะแล้วก็ professor ที่นี่หลายคนทำธุรกิจของตัวเองนะครับโดยธรรมชาติของที่นี่เขาก็จะไม่เหมือนที่ไทยก็คืออาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีมีธุรกิจและอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วสองก็คือเรื่องวิชาการที่เป็นเทคนิคที่ ค่อนข้างจะเรียกว่าใหม่สำหรับไทยก็คือเทคนิคหลายตัวที่นี่เนี่ยที่เขาสอนกันเนี่ยที่ไทยก็ อาจจะยังเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อน
เนี่ยหนึ่งก็คือเริ่มจากอาจจะเป็นแบบที่ไม่ใช่เทคนิคมากนักก็คือการกำหนดนโยบาย เราจะรู้ว่า ประเด็นไหนหรือว่า point ไหนที่มันมีความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงเวลาที่องค์กรใหญ่ๆเนี่ยสิ่งที่เขาต้องดูเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็วางออกมาเป็นนโยบายต้องมีการทำอะไรบ้างเพื่อให้ network ของเราในบริษัทของเรามันมีความมั่นคงปลอดภัยในการใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็ network และนั่นคือ part แรกใครที่ไม่ได้จบสายนี้มาไม่ได้จบสายคอมพิวเตอร์มาก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ part หนึ่งก็คือเป็น part ที่แบบอาจจะต้องลงมือที่ที่เป็นเทคนิคหน่อยละนะอาจจะต้องมีพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์ network พื้นฐานเรื่องของ coding มาบางส่วนแหละนะครับในส่วนของการ protect ก็คือการการป้องกันนะครับการป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาจู่โจมนะครับมาโจมตีเครือข่ายหรือว่าข้อมูลของเราอีก part หนึ่งก็คืออาจจะเป็น part ในเรื่องของการการ attack attack นี้เราคงไม่ได้ไป attack คนอื่นนะการ attack หมายถึงว่าเราทดลอง โจมตี network เราเองเพื่อที่จะดูว่าเอ้ย network เราหรือว่าระบบคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงไหน ก็จริงๆจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือหลังจากที่เวลาที่เราอาจจะโชคไม่ดีละนะครับป้องกันก็แล้วนะพยายามทดสอบระบบเองก็แล้วนะครับ ก็ยังมีคนโจมตีเราได้นะครับ เราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเออแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง อันนั้นคือลักษณะของการที่เป็น forensic Seneca เนี่ยจริงๆก็จะเป็นด้านของ practical school ก็คือคือเน้นในเรื่องของการลงมือทำนะครับเน้นในด้านเรื่องของของอาชีพต่างๆ
ที่เนี่ยอาจารย์ไม่ได้สอนละเอียดเหมือนที่ไทย เขาจะค่อนข้างเน้นจุดประกายเน้นสร้างคำถามแล้วให้เด็กเนี่ยไปไปเรียนรู้เอง
มีแหล่งข้อมูลให้มี resource ให้มีพื้นที่โดยเฉพาะทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์มีระบบต่างๆให้ใช้งานเพียงพอเลยทีเดียว
กำลังจะมีหลักสูตรที่พัฒนาร่วมกับทางเซเนกานะครับเพื่อพัฒนาแล้วก็สร้างบุคลากรด้าน Cyber Security ให้ประเทศไทยนะครับก็คือจะเป็นหลักสูตรร่วมเรียนส่วนหนึ่งที่มจธแล้วก็สามารถมาเรียนต่อที่เซเนกาได้นะครับ
เป็น multicultural นะครับมีหลายวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นข้อดีของเราก็คือเวลาที่เรามาที่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเหมือนกับ blend in เข้าไปในในสังคมเขาได้
การพยายามผลักดันตัวเองออกมาต่างประเทศบ้างหรือหาโอกาสมาใช้ชีวิตในต่างแดนบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เราได้มุมมองได้อะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เติบโตขึ้นไปอีกอีกเลเวลหนึ่งนะครับ